มาดูการติดหลอดนายช่างนะคะ นายช่างกำลังติดหลอดตลับนะคะ นายช่างใช้ดินน้ำมันเพื่ออะไรคะ
กันมันเคลื่อน
อ๋อ กันมันเคลื่อน แต้มตอนไหนคะนายช่าง
ตอนร้อนๆนะครับ
ตอนร้อนๆ
ตอนร้อนๆ
อ๋อ
กันน้ำประสาทมันไหลไปทางอื่น
อ๋อ กันน้ำประสาทมันไหลออกข้างๆนะ นายช่างกำลัง ใส่หลอดตลับนะคะ นี่เราถ่ายจากการทำงานจริงๆหน้าโต๊ะเนาะไม่ได้วางแผนไม่ได้แพลนนะคะ ถ้าเจอนายช่างทำอะไรก็จะ จะบันทึกแล้วก็ลง คลิปวิธีการทำเกี่ยวกับงานพระงานจิวเวลรี่ทุกอย่างนะคะ เอาจากงานจริงๆหน้าโต๊ะจริงๆทำจริงๆเลยนะคะ ก็จะไม่ได้ plan ว่า วันนี้จะทำอะไรนะคะก็ต้องเอาตามตาม ตามความเป็นจริงเลยเนาะ ตอนนี้กำลังใส่หลอด นี่เป็นตลับหลวงพ่อเงินเหรอคะ
ทั่ว
อ๋อ นี่เป็นอ่าเป็นตลับหลวงปู่ทวดนะคะ ก้นตลับก็แต่ละอย่างจะไม่เหมือนกันเนาะ สมเด็จก็จะไปอีกอย่างหนึ่ง นี่หลวงปู่ทวด หลวงพ่อเงินเนาะ แต่ละอย่างจะไม่ค่อยเหมือนกันนะ นี่นายช่างทำ ติดซุ้มด้านหน้าทั้งข้างบนข้างล่างเรียบร้อยแล้วเหรอคะ
ใส่แต่ข้างล่างพอ
อ๋อสวยจังเลยค่ะขนาดซุ้มข้างล่างนี้ซุ้มใน ซุ้มพญานาคในช่างสวยมากเลยค่ะ ปิดหลังเหรอคะในช่าง
ปิดหลังอันนี้ปิดหลัง
อ๋อนี่ตลับปิดหลังนะคะเขาเรียกปิดหลัง
ใช่
ดูการติดหลอดของในช่างนะคะ เผื่อในช่างใหม่เนาะติดหลอดไม่เป็นนะ ในช่างที่เขาเป็นมืออาชีพแล้วเขาก็จะรู้วิธีนะคะ ทำไว้เผื่อเด็กรุ่นใหม่นะคะที่ยังไม่ทราบวิธีการติดหลอด ให้ดูการทำงานจริงๆของในช่าง เราอาจจะไม่ได้สอนโดยตรงนะคะแต่จะเป็นการบอกเล่า แล้วก็แบ่งปันความรู้ เพื่อเป็นประโยชน์แก่น้องๆรุ่นรุ่นใหม่ๆที่ก้าวเข้ามาเป็นนายช่างรุ่นใหม่ๆนะคะ ที่บางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่มีคนแนะนำนะคะเผื่อเข้ามาดูก็จะได้นำไปใช้เป็นประโยชน์กับ กับอาชีพ ที่ทำอยู่นะคะ เราคนไทยด้วยกัน แบ่งปันความรู้กันนะคะ แบ่งปันความรู้ ประสบการณ์ดีๆ หลายๆชีวิตจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นเนาะ ทุกคนก็อยากได้ดีเหมือนกันนะคะ ทุกคนก็ยังต้องมีครอบครัวต้องคอยดูแล คุณพ่อคุณแม่ ลูกๆที่ยังกำลัง ร่ำเรียนหนังสือหนังหานะคะ จะได้ มีอาชีพติดตัวไว้เลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงดู ครอบครัวได้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะ เราไม่ติดยาวๆไปเลยเลยเหรอคะลูกค้า
โอ้ไม่ได้มันเปิดไม่ได้
อ๋อ เวลาวางวางให้วางกึ่งกลางเหรอคะ
ใช่เราจะทำร่องไว้ก่อนเนาะ
อ๋อต้องแซะร่อง
จะมีร่องวางใช่
อ๋อแซะร่องก่อนแล้วก็เอาหลอดวางเข้าไป
ใช่
อ๋อมันจะได้สวยงามใช่ไหม
ใช่มันจะได้ตรงนะเวลาใส่สลักมันจะได้ตรง
อ๋อมันจะได้ อ๋อ ในช่างนี้จะทำตลับได้สวยมากเลยนะคะ เพราะเป็นงานถนัดเนาะในช่างจะถนัดงานพระนะคะ จิวเวลรี่อะไรก็ทำได้นะคะ
อืม
แต่งานพระจะเป็นงานถนัดใช่ไหมคะ
ทำได้ทำได้
ทำได้ทุกอย่าง แกะลายก็ได้นะแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้แกะมีน้องๆที่เขาเป็นมืออาชีพช่วยแกะนะคะไม่งั้นงานไม่ทันเนาะบางครั้งเราก็ต้องพึ่งพาอาศัยกัน บางทีก็แบ่งปันกันไปอะค่ะ แบ่งงานให้น้องๆมั่ง น้องๆไปช่วยแกะน้องๆไปช่วยฝัง เราอาชีพด้วยกันด้วยกันเนาะ ใจเขาใจเรานะคะ ยิ่งยุคนี้ โควิดด้วย แต้มแต้ม แต้มแต้มอ่า ดินน้ำมันก่อนนะคะ กันมันหลอดมันเคลื่อนด้วย กันหลอดเคลื่อนนะคะ
กันน้ำประสานไหลเข้าหากัน
อ๋อ กันน้ำประสานมันไหลเข้าหา อันอื่นด้วยนะคะ ไม่งั้นมันจะติดกันเป็นเจ้อเป็นเจิบนะคะ จะติดกันเป็นเจ้อเป็นเจิบเลยนะคะ ก็คือติดกระเบอะกระเบอนั่นเอง
จะทำให้ตลับเปิดไม่ออก
<laughs> มันจะติดกันกระเบอะกระเบอนะคะ ไม่ให้มันเพอะเหรอคะ
ไม่ให้มันไหลติดกัน
<laughs> อ๋อ ไม่ให้มันไหลนะคะ ไม่ให้มันไหลก็คือไม่ให้มันเพอะนั่นเองเนาะ ไม่ต้องเครียดเนาะ ยิ่งโควิดนี่ก็อย่าไปมันยิ่งน่าเครียดแล้วเราก็อย่าไปทำตัวมันเครียด ไม่งั้นเราก็จะเครียด ปล่อยวางมั่ง มีก็ทำไปนะคะ ต้องปรับตัวให้ได้ใช้ชีวิตให้ได้
โอเค
สวยเลย โอเคเลยเหรอคะไหนขอดูใกล้ๆค่ะ
ครับโอเค
มันมันวาวเนาะในช่างเนาะ โอ้สวยจังเลยในช่างในช่างฉลุได้สวยจัง เอาไฟออกหน่อยได้ไหมเออมันจะได้เห็นชัดๆมันวาวมันวาวไฟนะ โอ้ในช่างฉลุพญานาคสวยมากเลยค่ะ ตลับหลวงปู่ทวดหลังก็โอดีนะคะ แต่ไม่ต้องโอมากใช่ไหมคะในช่าง
ใช่โอพอสวย
อ๋อไหนหน้าสิ่งคะวางหน้าสิ่งสิ อ๋อในช่างทำหน้าสิ่งแล้วเหรอแต่ยังไม่ได้ติดเหรอคะ
ยัง
โอ้ perfect ค่ะหน้า หน้าโอสวยมากนะคะเวลาทำตลับให้มันโอนิดนึงนะ slope อย่างเงี้ยเวลาวางให้หลังมันแอนๆใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าเวลาวางให้มันแอนๆนะคะให้มันดิ้นดิ้นอย่าให้มันแฟต อย่าให้มันเรียบไป
ตลับมันหมุนได้
ให้ตลับมันหมุนได้เลยนะคะ โอ้เนี่ยในช่างก็ทำเก่งมากเลย สวยมากนะคะในช่างเอียงข้างๆให้หน่อยหันข้างๆให้หน่อย หมุนรอบๆให้หน่อย เนี่ย โอ้อย่างนี้เลยเนาะ อ๋อหลังจะนูนๆนิดนึงนะคะ
ใช่
มันจะ slope นะคะมันจะไม่ตรงๆโอ้ สวยค่ะนายช่างสวยสวยสวย โอ้สวยสวย ขอบคุณนะคะนายช่าง
ครับ